ฝ่ายแดงคือปลายฟ้า ส.แสงชัยฝ่ายน้ำเงินฉัตรเพชรเกียรติธงยศนะครับ110 ปอนด์
ก็พยายามจะเบียดเร็วแล้วนะครับแต่ปลายฟ้านั้นไม่ยอมเป็นเป้านิ่งนะครับออกซ้ายออกขวาแล้วก็มีแข้งซ้ายนี่เวลาออกนี่ออกหนักๆแรงๆเลยนะครับเตะซ้ายแทงซ้ายแล้วก็มีลูกถีบทำลายจังหวะไปเรื่อยเข้าในก็มีจังหวะไล่แขนแล้วก็บิดเหลี่ยมแต่ว่าฉัตรเพชรก็ไม่สนนะครับพยายามจะเบียดจะบู๊ไปนะครับชวนทะเลาะเอาละครับดูวงในตีได้ไม่ได้โอ้โดนล็อกโดนกดแขนเอาไว้อีกครับ
วันนี้ทำอะไรยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับสำหรับฉัตรเพชรเกียรติธงยศ ถ้าหลวมนี่ก็เนี่ยครับมันจังหวะโอ้โหมาแทงเข่าซ้ายยัดเข้าไปเลยครับปลายฟ้า โอ้มาถึงจุดนี้นี่ดูว่าฉัตรเพชรเริ่มจะเหนื่อยเหมือนกันแล้วครับเนี่ยครับโอ้แกโดนไปก่อนนะครับ หยุดเริ่มจะหยุดคิดเหมือนกันครับฉัตรเพชร
โอ้ยโอ้ยมานี่ครับมาดู มาดูเนยๆลงไปเลยครับฉัตรเพชร
ปลายฟ้าก็ตั้งป้อมรอที่จะเนี่ยครับหวดซ้ายเอาหมัดสวนมาครับ ต้องกัดฟันครับฉัตรเพชร มีเท่าไหร่ครับพละกำลังเหลือเท่าไหร่ครับต้องออกมาให้หมดเลยครับ ต่อดูว่าจังหวะเนี่ยครับไล่แขน รวบไว้ก่อนเลยครับปลายฟ้า
อ่ะมาเดี๋ยวดูครับก๊อกสองก๊อกสองไขออกมาไขออกมาครับฉัตรเพชร นี่ครับโอ้แต่ว่าในดูโอ้โหดูปลายฟ้าแกจับแหมหัวหายเลยครับจับแบบนี้ มาจับยังไม่ทันต้องตีรูปเหลี่ยมทรงดูดีครับปลายฟ้า
ตอนนี้ต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมแล้วนะครับฉัตรเพชรโอ้ทิ่มขวาเข้าไปตรงๆเอา มาดูนะครับว่าปลายฟ้าเองก็ยังประมาทไม่ได้นะครับอาวุธก็ยังถือว่ายังหนักยังแรงนะครับถึงแม้ว่าจะช้าลงไปหน่อยแล้วครับฉัตรเพชรเริ่มจะล็อกทวงเวลาเผาเวลาไปเรื่อยแล้วนะครับปลายฟ้าไม่ประมาทนะครับ
วันนี้ดูมาดีเลยนะครับปลายฟ้า จังหวะการออกอาวุธเลือกและเน้นๆครับ และระบบหายใจนี่ถือว่า ยังโอเคอยู่ครับเพราะว่าหลายคนบอกว่าแม่ปลายฟ้าเวลาไปปลายนี่ทำท่าจะแย่ตลอดเลยครับแต่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปลายแล้วครับ
มายังสดใสคึกคักอยู่เลยครับปลายฟ้ามาแต่ว่าเป็นฉัตรเพชรครับแกเร่งเยอะครับเร่งเยอะแล้วก็นี่ครับโอ้ใช้พลังเยอะ
เอาละครับไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันนะครับฉัตรเพชร สับศอกต่อยหมัดเบียดไปเรื่อยมาดูว่าปลายฟ้าเองก็คุมจังหวะคุมเชิงนะครับคอยบางโอ้ออกแข้งเอาโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนอยู่ที่ว่าฉัตรเพชรจะเร่งได้ขนาดไหนนะครับต้องล็อกเอาไว้เลยนะครับ
โอ้โหชุดนี้น่ากลัวเหมือนกันนะครับฉัตรเพชรเกียรติธงยศ อาจจะดูทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่ว่าค่อนข้างจะแรงเลยครับอาวุธที่ออกไปครับ หูมาฤาษีบดยาครับแต่ว่าไปบดเอาเชือกเส้นบนนะครับ ปลายฟ้าเห็นแล้วก็ออกข้างไปก่อน วันนี้ปลายฟ้า การยืนระยะยังถือว่าใช้ได้นะครับแข้งซ้าย ต่อยหมัดพยายามจะล็อกเผาเวลาไว้ก่อนครับ ฉัตรเพชรก็สู้ดีแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้โอ้ปลายฟ้าแก ออกซ้ายออกขวา ไม่เป็นเป้านิ่งนะครับพอเข้าในนี่เลยครับ ล็อกตั้งกำแพงไว้ก่อนเลยครับเผาเวลาครับ
แต่หลังสิ้นเสียงระฆังยกสุดท้ายแล้วก็มิตรภาพเหมือนเดิมครับและอาจารย์ดอนชัยชูมือให้ปลายฟ้าส.แสงชัยนะครับนักชกทางด้านมุมแดงครับวันนี้ล้างตานะครับเอาชนะคะแนนฉัตรเพชรเกียรติธงยศแบบสนุกเลยครับผู้ชนะ